อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ กลับมาเจอกับคุณครู Suwaiyah saro อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป.5 นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง มุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางตัดเส้นตรงคู่หนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นคาบที่1นะคะสำหรับหัวข้อเรื่องนี้ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้นั่นก็คือหลังจากที่เรียนแล้วนะคะ นักเรียนสามารถตรวจสอบเส้นขนานโดยพิจารณาจากมุมแย้งได้นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเส้นตัดขวางกันนะคะ ซึ่งคาบก่อนหน้านี้เราได้รู้จักไปแล้วเกี่ยวกับเส้นตั้งฉากและเส้นขนานและมาดูกันนะคะว่าเส้นตัดขวางจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เส้นตัดขวางก็คือจะเป็นเส้นตรงที่ตัดเส้นตรงตั้งแต่2เส้นขึ้นไป ซึ่งอยู่บนระนาบเดียวกัน เราจะเรียกว่าเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะ ได้มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ และจากตัวอย่างนี้นะคะอาจจะมีเส้นตรง ST มาตัดกับเส้นตรง AB และเส้นตรง CD นะคะ ดังรูปนะคะและในการอ่านสัญลักษณ์คุณครูเชื่อว่านักเรียนพอจะรู้จักแล้วใช่ไหมคะ เพราะในคาบที่แล้วเราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะว่าเส้นตรงก็คือจะมี3แบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเส้นตรงจะมี3แบบด้วยกัน ก็คือถ้าเป็นเส้นตรงที่มีหัวลูกศรก็คือเราจะเรียกว่า เส้นตรงนั่นเองใช่ไหมคะ และถ้าเส้นตรงที่ไม่มีหัวลูกศรก็คือเราจะเรียกว่าส่วน ของ เส้นตรงนั่นเองใช่ไหมคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเส้นตรงที่มีหัวลูกศรข้างเดียว เราจะเรียกว่ารังสีนั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนน่าจะรู้จักสัญลักษณ์แล้วใช่ไหมคะเพราะคาบที่แล้วได้เรียนไปแล้วสัญลักษณ์ทั้ง3แบบของเส้นตรงก็คือหัวลูกศรสองข้าง เราเรียกว่าเส้นตรง และเส้นตรงที่ไม่มีหัวลูกศรเราจะเรียกว่าส่วนของเส้นตรง และเส้นตรงที่มีหัวลูกศรข้างเดียว เราจะเรียกว่ารังสีนั่นเอง ทีนี้มาดูตัวอย่างกันต่อเลยนะคะ จากตัวอย่างนี้ มีเส้นตรง ST มาตัดกับเส้นตรง AB และ CD ดังรูปนะคะ ดูตัวอย่างแรกก็คือมาตัดกันเส้นตรง ST ที่เป็นสีฟ้ามาตัดกับเส้นตรง AB และ CD ก็คือที่จุดอะไรคะ ที่จุด M และ N นี้เราจะเรียกว่าอะไรคะ เราจะเรียกเส้นตรง ST นี้ว่าเส้นตัด ขวางนั่นเองนะคะก็คือถ้าสังเกตทั้งสองตัวอย่างนะคะ ก็คือจะมีเส้นตรง ST มาตัดกับเส้นตรง AB และ CD ดังรูปนะคะ ที่จุด M และ N นะคะ เราจะเรียกว่าเส้นตรง ST นี้ว่าเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะเพราะเส้นตัดขวางก็คือจะเป็นเส้นตรงที่มาตัดกับเส้นตรงอีกตั้งแต่2เส้นขึ้นไปนั่นเอง ค่ะและมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะโดยจากตัวอย่างจะมีอะไรคะรังสี M MN นั่นเองนะคะ เส้นตรงสัญลักษณ์ข้างบนก็คือจะมีหัวลูกศรข้างเดียวเราเรียกว่ารังสีนะคะ มาตัดกับเส้นตรง EF และเส้นตรง GL นะคะดังนั้นจากตัวอย่าง นี้ก็คือจะมีเส้นรังสี MN มาตัดกับเส้นตรง EF นะคะ EF ที่จุด P นะคะ และตัดกับเส้นตรง GH ที่จุด Q นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกว่ารังสี MN นี้เป็นเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะก็คือจะเป็นเส้นตรงที่มาตัดกับเส้นตรงอีก2เส้น ดังนั้นแสดงว่ารังสี MN จะเป็นเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ ค่ะและต่อไปนะคะตัวอย่างถัดไปก็คือมีเส้นตรงอะไรคะเส้นตรงจชนะคะสัญลักษณ์ข้างบนก็คือเส้นตรงจชมาตัดกับอันนี้รังสีกขและรังสีค งนั่นเองนะคะสัญลักษณ์ข้างบนมีหัวลูกศรข้างเดียวคือรังสีนั่นเอง โดยมีเส้นตรงจช มาตัดกับเส้นตรงก มาตัดกับรังสีกขที่จุดบนะคะและตัดกับรังสีคงที่จุดย เราจะเรียกว่าอะไรคะเส้นตรงจชนี้เป็นเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันอีกนะคะจากตัวอย่างนี้ก็คือจะมีส่วนของเส้นตรง QU นั่นเองนะคะ เส้นตรงข้างบนไม่มีหัวลูกศรเรียกว่าส่วนของเส้นตรงมาตัดกับเส้นตรง KL MN และ OP นั่นเองนะคะ โดยส่วนของเส้นตรง QU นี้มาตัดปุ๊บมาตัดทั้ง3เส้นเลยนะคะ ก็คือจะเห็นได้ว่าส่วนของเส้นตรง QU มาตัดกับเส้นตรง KL ที่จุด R และตัดกับเส้นตรง MN ที่จุด S และมาตัดกับเส้นตรง OP ที่จุด T นั้นอาจจะเห็นได้ว่ามาตัดพร้อมกันทั้ง 3 เส้นเลยนะคะ เราจะเรียกว่าส่วนของเส้นตรง QU นี้เป็นเส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ และตัวอย่างถัดไปก็คืออะไรคะ เส้นตรง RV นั่นเองนะคะมาตัดกับส่วนของเส้นตรง AX BY และ CZ จะเห็นได้ว่าจากรูปเป็นเส้นตรงที่ไม่มีหัวลูกศร ก็คือเราจะเรียกว่าส่วนของเส้นตรงนั่นเองนะคะ และจากตัวอย่างนี้อาจจะมีเส้นตรง RV มาตัดกันที่จุด S จุด T และจุด U นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกเส้นสีแดงนี้ว่าเส้นตรง RV นี้ว่าอะไรคะ เส้นตัดขวางนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ จาก 3 ตัวอย่างทั้งหมดนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูให้มา นักเรียนพอจะรู้จักเส้นตัดขวางแล้วหรือยังคะ ก็คือจะเป็นเส้นตรงที่เป็นอะไรคะ เป็นทั้ง 3 แบบเลย ก็คือเป็นรังสีก็ได้ เป็นส่วนเป็นเส้นตรง หรือว่าส่วนของเส้นตรง ก็คือจะมาตัดกับเส้นตรงตั้งแต่ 2 เส้นขึ้นไปนะคะ เราจะเรียกว่าเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะ และเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเส้นตัดขวางใช่ไหมคะคุณครูจะขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นตัดขวางก็คือจะเป็นเส้นตรงที่มาตัดกับเส้นตรงตั้งแต่2เส้นขึ้นไปนั่นเองนะคะ เราจะเรียกว่าเส้นตัดขวางและสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้วัสสลามค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์